สวัสดีครับผมสวัสดี เอ ฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เจอกันกับผมตู่คันที่นะครับเต็นท์ประหยัดยนต์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่านำเสนอนะครับเจ้า D-Max Gold Series ปีศูนย์แปดนะครับ อ่าทรงสวยๆหล่อๆชัดเจนออร่านะครับ สวยหล่อสวยงามนะครับผมคันนี้ นะครับใครหารถไว้ใช้นะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับเป็นอีกคันนะครับผมสวยงามพระรามแปดเช่นเคยนะครับ ยางมิชลินขอบสิบเจ็ดนะครับผม ใช้ได้อีกนานนะครับผม สวยงามนะครับรถแต่งหล่อๆจัดทรงหล่อนะครับคันนี้เครื่องดีมากเครื่องเดิมมากนะครับผม เป็นตัว เอ บี เอส Airbag นะครับ อ่าใครสนใจมาเลยนะครับผม สีสันสวยงามชัดเจนออร่าตรงปกนะครับ สวยงามนะครับเช่นเคยนะครับ ดูรถที่ประหยัดยนต์อำเภอหนองกี่บุรีรัมย์นะครับ สวยงามรอบคันนะครับภายใน ภายในก็สวยนะครับเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับ เอ บี เอส Airbag คู่นะครับตัวนี้ ครับ สวยงามนะครับ ลูกค้าท่านไหนต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับเป็นตัว Gold Series นะครับ เอ บี เอส Airbag คู่นะครับสวยงามพระรามแปดถึงพระรามเก้านะครับ สวยงามนะครับ เบาะภายในนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับผม ใครหาไว้ใช้นะครับเป็นอีกคันนะครับผม เป็นตัวไฟฟ้านะครับ ท็อปสุดๆนะครับใช้งานมาแล้ว สองแสนสองหมื่นสองพัน กว่ากมนะครับผม เดี๋ยวไปดู ห้องโดยสารแล้วดูห้องเครื่องกันครับ สวยงามนะครับออร่าพระรามแปดยันพระรามเก้าเช่นเคยนะครับผม อุปกรณ์ควบห้องเครื่องเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามสดใส นะครับคานสวยงาม หน้าเดิมนะครับไม่มีชนนะครับไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ สวยงามนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ทางไกลสบายประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ ประหยัดน้ำมันมากพิมพ์นิยมนะครับปีศูนย์แปด Gold Series นะครับใครหาไว้ใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนหาไว้ใช้นะครับผมตัวนี้เป็นตัว Gold Series ปีศูนย์แปดนะครับผมเสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ะจัดไฟแนนซ์ได้ล้นหลามนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ล้นหลามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ